นายสตาร์สตูดิโอหยิบนิยาย sapphic ชื่อดัง Blank เติมคำว่ารักลงในช่องว่างทำซีรีส์คว้าฝ้ายพีรญารับบทนำหลังหมดสัญญาต้นสังกัดเดิม บริษัทนายสตาร์สตูดิโอจำกัดบริหารงานโดยคุณสุริพันธ์วงศ์สวรรค์และคุณปพิชยาภัทรลิขิตสกุล จัดพิธีบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์เรื่อง Blank เติมคำว่ารักลงในช่องว่างณ สกายวอล์ก เอ็ม บี เค Center โดยมีนักแสดงเข้าร่วมพิธีนำโดยฝ้ายพีรญามาลิซ้อน โยโกะอภัสราเลิศประเสริฐ ไอซ์ปพิชยาภัทรลิขิตสกุล มาริซา มาริซาลอย ดีปัทมาปานทอง พลอยปริยาพัฒน์ศิลาหอม กุลกิตติคุณตันสุฮัต นุ่มณัฐนิตศรีสำรวน บิ๊กภูริพัฒน์ใจวีรวัฒนากุล และหน่องกิ่งเทียนเจริญอย่างค่ะ
พูดถึงวันนี้ครับบวงสรวงซีรีส์เรื่องนี้ครับมันเป็นไงมาไงครับถึงเป็นเรื่องนี้ฮะ
เอ่อเรื่องเรื่องนี้เกิดขึ้นจากที่วันได้อ่านซีรีส์ค่ะ ไม่ใช่อ่านซีรีส์อ่านนิยาย sapphic หลาย ๆ เรื่องคือจริง ๆ แล้วก็คืออ่านมาหลายเรื่องมาก แล้วก็รู้สึกว่าแก่นแกนของเรื่องเนี้ยมันมีอะไรที่น่านำเสนออะค่ะน่าสนใจ
อย่างที่บอกน่าสนใจนี่มันน่าสนใจยังไงเราถึงเลือกเป็นเรื่องนี้มา
น่าสนใจคือเอ่อวันรู้สึกว่าอยากให้เอ่อตัวซีรีส์ sapphic อะค่ะมันมีความหลากหลายที่ที่เขาเรียกว่า อยากให้มันไปมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเทียบเท่า แต่ว่าอยากให้มันไปขึ้นไปเท่าๆกับเอ่อซีรีส์ที่เป็นหญิงชายด้วยเช่นกัน ก็อยากให้มันแบบมีความหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างซีรีส์เรื่องนี้เป็นเขาเรียกว่าแนวอะไรครับเป็นแนวไหนยังไง
เอ่อดราม่าโรแมนติกโรแมนติกดราม่า
ยูริเอ้ยยูรินี่คืออะไร
กะ คู่อ่ะการเลือกคู่ดีกว่าของเรื่อง
การเลือกคู่ของเรื่อง
เราเล็งยังไงใครยังไงจับใครมายังไงได้ยังไงบ้าง
เออตอนแรกเลยคือเรา คือเรา casting casting ก่อน แล้วก็พยายามที่จะหาเอ่อคนหน้าใหม่แหละค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ เพราะว่าบท
เลยได้คนหน้าเก่า
ก็ไม่เก่ามาก เพราะว่าบทมันค่อนข้างตัวตัวคนหนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างแบบยากมากตัวละครที่จะสามารถเป็นตัวคนคนนี้ได้ ก็ cast ไปสองรอบเนาะ
สองรอบ
สองรอบก็คือเปิดรอบนึงแล้วก็ปิดรอบนึงสุดท้ายมันไม่ได้แล้วมาได้ฝ้ายแบบนาทีสุดท้าย แล้วก็นาทีสุดท้ายที่แบบไม่มีโยโกะด้วยได้ฝ้ายมาคนเดียว ก็เลยตัดสินใจแบบว่าเออมันไม่ได้จริงๆถ้าได้ฝ้ายมาแล้วอะค่ะ คือคนที่จะคู่ฝ้ายอะยากยากมาก คือนอกจากแบบ
เพราะสูตรหาใส่ยาก
เพราะว่าคือใช่ค่ะใช่คือมัน standard มันมันต้องสูงขึ้นมันก็เลยทำให้ยากเราก็เลยตัดสินใจ cast ใหม่แล้วตอนตอนที่ cast รอบสองก็คิดว่าแบบ คงไม่ได้แล้ว คงไม่ได้แล้วหมายความว่า ยากละฝ้ายไม่ได้เปิดกล้องแล้วเรื่องนี้ไม่ได้ทำแล้วนะ แบบเสียใจด้วยนะฝ้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็คือวันวันที่เราแบบถอดใจแล้วอะโยโกะเดินเข้ามา แล้วเขาใช่ตั้งแต่เขาเดินเข้ามาเลย ใช่
ทางฝ้ายบ้างครับ
ตัดสินใจตอนนั้นยังไงแบบ เด็กที่ติดต่อมาตอนนั้นตัดสินใจเลยไหมว่า
ยังค่ะยังได้มีการอ่านซีรีส์ก่อน แล้วก็ได้ดูเนื้อเนื้อเนื้อเรื่องแล้วก็ได้มีการปรับคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ทำให้หลังจากนั้นค่อยตัดสินใจค่ะเพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่าตัวละครแต่ละตัวมันมีเหตุผลของมันเยอะมากแล้วก็เป็นตัวละครที่มีความน่าสนใจในนั้นเยอะมากไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ความสวยงามหรือความบันเทิงมีเนื้อหาหลายๆอย่างที่น่าสนใจมาก
พอมันเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่มันต้องมี character ด้วยอะไรอย่างเงี้ยยากไหม
อ่ายากไหมถ้าต้องทิ้งบทบาทจากนางร้ายใช่ไหมคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองมาก ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า ทีมงานแล้วก็ ผู้กำกับแล้วก็พี่ผู้จัดหรือนักแสดงทุกคนให้ความเป็นกันเองมากเรารู้สึกว่า มันมันมันทำงานได้โฟลว์มากขึ้นเพราะว่า ก็เข้าใจกันเข้าใจกันในการทำงานแล้วก็มีอะไรเราจะคุยกันทุกเรื่องเลย
การร่วมงานกับน้องเป็นไงบ้าง เอาเป็นไงบ้างได้ร่วมงานกับพี่ฝ้าย
เก่งไหมคะลูก
เกรงค่ะแรกๆก็คือตอนที่มา cast คือหนูค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเพราะว่าตอนแรกหนูเดินเข้ามาในห้องเราก็เห็นพี่ฝ้ายยืนอยู่หนูก็ทำไมทีมงานเขาสวยจังทำไม
ใส่แว่นอยู่ป่ะตอนนั้นชอบใส่แว่น
ไม่ใส่ค่ะไม่ใส่พี่ฝ้ายจ้องหนูแบบนี้
ตอนนี้ดีขึ้นไหมครับละลายพฤติกรรมกันเรียบร้อยแล้ว
ละลายไปเยอะ
ยังยังรับบทเป็นอะไรลูก
หนูรับบทเป็นอันหนึ่ง
อีกหนึ่งอีกหนึ่งคู่ อีกหนึ่งฝั่งฝั่งนู้นเป็นไงบ้างคะได้ร่วมงานกับเรื่องนี้
จริงๆไออ่านบทแล้วค่อนข้างค่อนข้างชอบค่ะค่อนข้างชอบในแนวคิดแล้วก็มิติตัวละครอะไรหลายๆอย่างก็เลยทำให้รู้สึกว่า เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งเลยค่ะ
เหมือนกันนะคะก็รู้สึกว่า มันมันมีความลึกซึ้งหลายๆอย่างของตัวละครทุกตัวละครมีเหตุผลของมันซาเลยรู้สึกว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจค่ะเรื่องนี้
อย่างเมื่อวานเปิดตัวมาในทวิตเตอร์กระแสเรา ดีแบบเป็นยังไงบ้างได้ตามไหม
ฉ่ำมาก
ฉ่ำมงมาก
อ่านค่ะอ่านทีมงานอ่านทุกข้อความเลยค่ะแล้วก็เอ่อจริงๆแล้ว จริงๆแล้วแอบดีใจนะเพราะว่าเอ่อมันเหมือนกับว่า commu เราอะค่ะมีมีความแบบคำนึงถึงเป็นห่วงส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับการเป็นห่วงว่าเอ้ยอย่างนี้มันดีเหรออย่างนี้มันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งขอพูดไปเลยแล้วกันเนาะว่าว่ามันมีกี่ประเด็นก็คือ มันจะมีพรากผู้เยาว์ซึ่ง อันเนี้ยทางตัวเอ่อคนเขียนบทเนี่ยเขาก็ หลังไมค์มาเหมือนกันว่าแบบเอ้ยไม่ใช่คนคนเขียนคนเขียนนิยายเขาก็แบบเฮ้ยเออแบบ
คนเขียน
แก้ให้หน่อยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วค่ะตอนที่วันเลือกเรื่องนี้มาวันประชุมกันเยอะมากแก้ตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้บทเสร็จหมดแล้วแก้หมดแล้วพรากผู้เยาว์ไม่มีค่ะแล้วก็เปโดไม่ใช่เลยอันนี้ไม่ใช่เลยคืออ่าตัวคุณหนึ่งเนี่ยเขามีความเขาเรียกว่าอะไรเขาไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกกับเด็ก เขาเขาเรียกว่าอะไรเขายังมีความรักกับแบบคนทั่วไปได้อะค่ะเอ่อส่วนสุดท้ายอีกอันหนึ่งอะไรนะ
อ๋อชาย grooming
ชาย grooming แก้แล้วเหมือนกันค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่แบบ
จริงขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรใส่ใจใน commu นี้แล้วก็คือทุกอย่างที่ทุกคน concern ก็คือเรา concern กันมาหมดแล้วแล้วก็แก้ไขกันหมดเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบางตรงเนี่ยวันรู้สึกว่าตัวละครเนี่ย สามารถทำผิดได้เหมือนกัน เพราะว่า คนเราจริงๆก็ก็ทำผิดได้แล้วก็แต่ว่าอยู่ที่ว่าทุกคนได้อะไรจากสิ่งที่คุณทำผิดลงไป ทุกคนได้อะไรจากซีรีส์เรื่องนี้จากตัวละครเรื่องนี้สอนอะไรคุณบ้างประมาณนี้
อยากบอกอะไรกับคนที่เขายังไม่ได้ดูแต่เขาแบบวิจารณ์ในเรื่องของการการด่า
รอ รอชมรอชมคือไม่ต้องรอชมแบบจดจ่อก็ได้ลองลองดูลองแกล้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 งดูนิดนึงเออ
ใจ
ใช่ค่ะใช่ลองแกล้งแกล้งดู ก็ก็
อ่ะอยากให้ฝาก
ค่ะ
ช่องทางหรือว่าแบบให้แฟนๆช่วยเขาเรียกว่าช่วยกันโปรโมทดีกว่าช่วยอะไรอย่างนี้เนาะ
ช่อง ก็ติดตามที่ Twitter Official เนาะแล้วก็
ค่ะเชียว
แล้วก็อ่ะค่ายดีกว่า ฝาก
ค่ะก็ติดตามได้ที่ Nine Star Studio นะคะ แล้วก็ในทั้ง Instagram แล้วก็ใน TikTok ใน อ่า Twitter ก็คือสื่อโซเชียลต่างๆ ที่เป็นทางเพจของ Nine Star Studio แล้วก็ของนักแสดงทุกคนด้วยค่ะ ก็พวกเราก็จะลงคอยลงอัปเดตอยู่แล้ว ให้ได้ติดตามชมกันแบบทันเหตุการณ์แน่นอน
เปิดกล้องแล้วเปิดกล้องแล้ว
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เปิดกล้องแล้วด้วย
อ่า
ก็เปิดกล้องไว้แล้วก็
ภายในปีนี้แน่นอนใช่ไหมคะ
ภายในปีนี้
มีนี่มันเร็วกว่าที่คิดอีกอะ
จริงเร็วมากเร็วมาก
เร็วมากเร็วมาก
อ่า
ได้ดูเร็วๆนี้แน่นอน
อ่า อ่าโอเคอ่ะอินเสิร์ต
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ